<coughs> โอเคก็กลับสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยกันนะครับผมนี้อยู่ผม BUBULIGHTNING อีกเช่นเคยโอเคกระโดดเล่นแป๊บหนึ่งนะก่อนเริ่มคลิป เกือบตกเป็นไงครับ pro player เรานะกระโดดแค่นี้ easy นะทุกคนดู เอ้ยเดี๋ยวผมจะแบบต่อเนื่องไปถึงสุดให้ดู โอเคไม่สุดก็ได้แม่ มา เล่น4v4 มันเดิมไม่แหละครับพี่น้องครับ แม่งว่างๆมันเพิ่งอัปเดตเข้ามาใหม่นะทุกคนอันนี้ นะ คือเมื่อวานผมอัดคลิปไปแล้วอัดคลิปตอนมันกลางคืนอ่ะ อัดคลิปตอนกลางคืนนะแต่ว่าแบบ คลิปมันสั้นเกินไปผมก็เลยลบทิ้งไปนะก็เลยมาอัดใหม่ตอนเช้า นะโอเค ตอนนี้ก็คนก็ มี skin อะไรเท่ๆอะไรกันนะคือผมชอบ skin ปีกมากเลยนะ skin ปีกมันแบบ มันเท่ดีนะ นะครับ ก็ลองเอามาใส่ได้ไหมใช่ไหม เป็นไง skin สีฟ้านะสีโปรดผมเลยนะสีฟ้ากับสีดำนะ สีโปรดผมเลย สีฟ้าสลับกับสีดำสีโปรดผมเลยนะชอบมาก โอเคไหนดูสิ ทำไมคนเข้าน้อยยังวะ อุ้ย คนเข้าน้อยจริงๆไอ้สัตว์ แม่งแจ้งเตือนโทษทีครับทุกคนสำหรับคำหยาบ แม่ เฮ้ย โอเค เกมเริ่มขึ้นมาแล้วนะตอนนี้ผมซื้อ skin หมวกใหม่มานะผมชอบนะไม่ใช่อะไรแน่ ผมชอบที่มันมีหิมะแปะอยู่บนหัวมัน ก็ดูน่ารักดีนะครับหิมะแปะบนหัว แหม เดี๋ยวเพื่อน ผมว่าแต่อันนี้ผมจะเล่นเป็นสายกันเตียงดีกว่ามา กันเตียงดีกว่านะทุกคน นั่นแหละเพื่อน ให้เพื่อนมันไปฟาร์มของอะเรามีหน้าที่กันเตียงนะทุกคนอย่างวันนี้ มาครับ รอของสักแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ก็เรียนออนไลน์กันใช่ไหมครับทุกคนแม่ ทุกวันก็เรียนแต่ออนไลน์นี่แหละนะ มีโอกาสเสี่ยงที่จะติดศูนย์เยอะมากนะครับออนไลน์เนี่ยก็ไม่ต้องสนใจแล้วมากหรอกครับผมนะยังไงแบบ ยังไงสักประมาณ 70% อ่ะต้องติดแน่นอนไว้ทุกคน 70% ของห้องอ่ะของทั้งมอ ที่เราอยู่อ่ะ 70% ที่จะติดเลยนะครับคือแบบ ก็คนที่ฉลาดฉลาดก็อาจจะมีโอกาสติดได้เช่นกันนะครับผม มันก็แบบมันก็มีปัญหาหลายอย่างอ่ะผมก็เข้าใจอะนะ แบบ เขาก็ คือ ครูที่สอนเขาก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นเขาก็ไม่ได้ดูเลยอะไรขนาดนั้นไม่เหมือนประถมนะเราก็ต้องพยายามด้วยตัวของเราเองนะครับผม นะก็เอาง่ายก็คือเขา ไม่ค่อยดีอ่ะมันจะพูดยังไงดีเขาพัฒนาไม่ค่อยดีอะครับทุกคน คือผมไม่ได้พูดถึงผู้นำประเทศนะคืออันนี้จริงๆ คือครูเนี่ย เขาเรียกว่าครูเขาพัฒนาไม่ค่อยมันพูดไม่ถูกอ่ะมัน จะพูดยังไงดีให้ทุกคนเข้าใจอ่ะ เอาเป็นว่าช่างแม่งเถอะมาไอ้เหลืองมานี่เด็กเวนเว้ย นะครับนั่นบนต่อยกันครับอย่างวันนี้ผมจะไม่ยุ่งครับผมการวิ่งไปฝ่ายสีแดงครับไปแล้วครับอย่างวันนี้ไม่มีคนอยู่โอ้ยไม่มีคนอยู่ซอบรายไม่มีคนอยู่นะครับ แม่เอา สีแดงแตกแล้วนี่วะ กูมาเพื่ออะไรวะเนี่ยโอเคไปสีอื่นดีกว่า ว่าจะเล่นเป็นสายกันเตียงสักหน่อยวันนี้ไม่กันแม่งละขี้เกียจไม่ใช่อะไร อยู่ฐานเฉยๆมันน่าเบื่อเกินไป ตอนนี้ทุกคนอาจจะไม่ยินเสียงผมนะครับเนื่องจากผมมีวิธีการปิดเสียงอย่างดี นะไม่ได้ยินแม้แต่เสียงนิ้วเป็นไงได้ยินแต่เสียงผมเป๊ะๆเว่อร์ๆใช่ไหมล่ะเป็นไง <coughs> ไปครับผม แม่ ต่อไปก็ไอเหลือง ไอเหลืองมาอยู่ต่อหน้าน้ำเงินเรา ยิงไปหนึ่งดอก จุด ขอรีบอาวุธรีบอาวุธเอาธนูเจ้ามานี่เอ้ย แตกเอือ มันดึงกู้ กินก่อนรูนหลุดผมไม่ได้เทพอะไรขนาดนั้นต้องเข้าใจมันดึงกู เอาที่กันตกแม่เกือบกดไม่โดนมันเมื่อกี้ละ มันคลิปก่อนนะคือผมกดที่กันตกไม่โดนเลยตกไม่โอ้โหโอ้โหโอ้โหมันรัวมันรัวมันรัวคันเบ็ดเลยผม อย่า เพื่อนช่วยด้วย นั่นแหละเพื่อนเขียวเลย <coughs> แหมโอเคไป let's go เพื่อน ต่อไปก็เหลือแค่ไอ้เขียวที่มันเป็นศัตรูของพวกเรา ตอนนี้เราจัดการไอ้แดงไปแล้วนะไอ้แดงไอ้เขียวมันจะสู้กันเลย แบบเหมือนเราแบบเป็นคนมาห้ามใช่ไหมแม่ มานี่เขียวเด็กเวน อ๋อ ไม่ตีกูคืนก็ตีดิครับ แตกโอ้โห ไปเพื่อนจัด เดี๋ยวพังไม้ให้เพื่อน มาครับเดี๋ยวเราเตรียมไปขุดด้วย ผมว่าผมต้านพวกนี้ไว้ให้เพื่อนเราขุดดีกว่าถอยไปถอยไปพวกเด็กเวรเอ้ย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  แม่ เฮ้ ได้ครับทุกคนตอนนี้เหลือ สีเขียวหนึ่งตัวไม่รู้ว่ามันจะไปทุบเตียงเราไหมแต่มันไม่น่าจะกล้าหรอกนะ เพราะว่าเตียงเรานี่น่าจะมีคนกันแล้วใช่ไหมใช่ไหมเพื่อน นายอยู่ไหนมึง โอเค เราจะไม่เก็บ emerald นะครับ เนื่องจากถ้าเราใช้เกราะเพชรเนี่ยมันจะเป็นการโกงคนอื่นมากเกินไปนั่นเองนะ คือผมไม่อยากโกงคนอื่นมากเกินไปเพราะผมมีรุนดูดแล้ว ผมก็เลยเกราะเพชรนี่ช่างมันเลย นะ เดี๋ยวขอใช้ยากระโดดถุงตามหาก่อน <coughs> โอ้ยเอ้ย แม่มันไปอยู่ไหนวะเนี่ยเด็กแมน ใต้นี้ก็ไม่ใช่มันไปอยู่ตรงไหนวะ มึงแอบเนียนไปไหนวะเนี่ยอย่าบอกนะว่ามันไม่ได้แอบแต่กูตาถั่วมองไม่เห็นเองไม่น่าใช่นะ มันกดย่อเหรอกดย่อมันก็เห็นชื่อมันเดิมนี่หว่าเบสบอล เออ มันไปอยู่ไหนได้วะ เดี๋ยววิ่งตามหาแป๊บนึงนะทุกคน ระหว่างนี้ก็อัปเกรดของมาด้วยแล้วกัน นี่ <coughs> เฮ้ยเห็นทางมันต่อนี่ไง น่าจะใช่นะครับน่าจะนะใช้คำว่าน่าจะ มีใครอยู่หรือเปล่านะเฮ้ยมีตุ๊กตา สีเขียว มันอยู่ไหนวะ ด้านบนก็ไม่น่าจะใช่นะครับด้านบนไม่น่าใช่เพราะว่ามันไม่มีบล็อกของสีเขียวเลย ถ้ามันจะขึ้นไปได้เนี่ยมันต้องมีบล็อกสีเขียวติดอยู่ด้วยใช่ไหมอันนี้มันมีแต่บล็อกสีแดงกับสีเหลือง ไม่น่าใช่นะไม่น่าใช่ไม่มีเลย ขอซูมดูแป๊บไม่มีจริงด้วย โอเค เดี๋ยว ผมยังคาใจตรงนี้อยู่จะขึ้นไปดีไหมวะทุกคน ไม่น่ามีนะเดี๋ยวผมไปดูที่อื่นดีกว่ามา ให้ดูดิ มันไปแอบอยู่ไหนได้วะจังหวะเนี้ย ก็แมปมันมีแค่นี้มันจะไปแอบตรงไหนได้อย่าบอกนะว่ามันเดินไปทางเดียวกันกับผมนะบอกนะว่ามันเดินอ้อมหาพวกเราเหมือนกันอ๋อ โอ้โอ้โอ้น้ำมันก็แพงต้องเปลี่ยนเป็นแก๊สกันหมด ต่อบล็อกก็ไม่เทียบเพื่อนต่อบล็อกก็ไม่เทียบเร็วรู้เลยว่ากรากอ่ะต่อให้ตีครั้งหนึ่ง อ้าวตีก็ไม่เข้าเอ้า นี่ผมเสียเวลา8 นาทีไปกับไอคนที่เล่นไม่เป็นคนหนึ่งไงนะ What the fuck โอเค มาตาต่อไปตาต่อไปมา แม่ โอเคครับทุกคน แบต 86% พอเล่นได้ ไม่ใช่พอเล่นได้เลยแหละนะ อุตส่าห์ดองแบตเอาไว้มาทำคลิปเลยเนี่ยแม่ ต้องขอบใจผมแล้วล่ะอย่างวะเนี้ย เดี๋ยวดิ เดี๋ยวเมื่อกี้มันเปิดได้อะไรวะ กรรไกร เอามาเพื่อ กูมีรุ่นให้กรรไกรฟรี What the fuck เอามาเพื่ออะไร ผมไม่เข้าใจเลยจริงๆ ไม่เข้าใจแล้วว่าพวกท่านเป็นยังไง ดูธรรมะธรรมโมบ้างดิ ไม่ใช่ละเหี้ย ไปเพื่อน ตานี้ขอกันเตียงให้เสร็จก่อนนะ ในต่อไปกลางอะไรก็ได้เราไม่สน ขอกันเตียงก่อน นะครับ สวัสดีเพื่อน สวัสดี skin ดาบนายเท่จังเลย แม่ skin ดาบนี่มันคล้ายๆมัน skin ดาบของนายนี่มันคุ้นๆนะเพื่อนนะเนี่ยนะ รู้สึกมันตอนที่เราเพิ่งเล่นใหม่ๆเลย แม่ skin ไหนก็จะใช้ไปเลยครับ ตัวของตัวเองก็ไปดีกว่านะ แม่ตอนนี้มีเสียงเหี้ยใครไม่รู้เหี้ยอยู่หน้าบ้านกูเลยสัส พวกเด็กแถวบ้านพูดอยู่อะไรอยู่หน้าผมวะเนี่ยเหี้ยรำคาญ ไม่ โอเคขอฟาร์มไปก่อนสักแป๊บหนึ่งนะทุกคน ไม่เราไม่ให้ของนายหรอกไม่ต้องมามองเรา เอาละอันนี้เอาชุดเกราะเราก็บล็อกโอเคไปแล้วเพื่อน นายยืนนิ่งๆอยู่นั่นแหละเพื่อนดีมาก โอเคป่ะตอนนี้เรามีที่กันตกแล้วมีของอะไรบ้าง อาจจะ ตายจริงป่ะนี่ มึงโดดลงไปเพื่อ มึงวิ่งกลับก็ได้นะโอ้โหโอเคป่ะ แม่ ตอนนี้ก็ใกล้จะสิ้นเดือนสิงหาแล้วนะครับก็ แม่ของมันก็ไม่ค่อยมีนะเห็นไหมช่องเก็บของผมก็มีของแค่นั้นแหละปกติก็มีแต่ของที่ไม่ค่อยได้ใช้ปกติใช้แต่บอลย้อนเวลาสีฟ้าครับ คือเอาไว้ต่อบล็อกขึ้นที่สูงแล้วก็วาร์ปไปก็พังเตียงแล้วก็ค่อยรอวาร์ปกลับมานั่นแหละ <coughs> เอาล่ะ ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าผมมาทำไมผมมาฟาร์มของครับใจกูจะกดออกทำไมวะเนี่ย โอ้โหโอ้โห ใครมาตายเอาไว้วะเนี่ยสงสัยสีแดงมาสู้กับสีนี้แล้วมันแบบ มันโดนไฟไหม้ตายหลังจากที่ศัตรูตายใช่ไหม สวัสดีเพื่อนเราไม่ให้นายหรอกไปละ <laughs> เคยมีถังน้ำด้วยผมถามจริงเถอะแลกถังน้ำมาเพื่ออะไร ถังน้ำเนี่ยมันเอาไว้กันเตียงนะครับแลกมาแล้วไม่ได้เอามากันแล้วเอามาแต่เพื่ออะไรวะเนี่ย ถังน้ำเนี่ยผมแนะนำให้เอาไปกันเตียงนะครับคือต่อบล็อกขึ้นสูงๆแล้วก็เทน้ำรอบเตียงเฮ้ย นายว่านายจะตีเราตกได้อย่างงั้นเหรอ เฮ้ยนายจะตีเราตกอย่างงั้นเหรอ โอ้โห อุตส่าห์อ่อนให้ไม่วิ่งรอบตัวทำให้ตีไม่โดนนะเนี่ย เข้ามาดิเพื่อน มานี่มา ชวบ เพื่อน ตีกูอ้าวแจ้งเตือน ตีเราดิ เอา อะไรของมันวะ ปล่อยปล่อยปล่อย โอ้ แม่งเอ้ย ไก่กาชิบหายเลย เฮ้ยหวัดดีเพื่อน มีเกาะทองอยู่ด้วยเหรอ อันนี้ให้ เข้ามาเลยน้อง เฮ้ยวิ่งเข้ามาดิเพื่อน เราอยู่ต่อหน้านายนะเนี่ย เอาตีไม่โดน เอาตีไม่โดนคืออะไรอ่ะ วิ่งก่อนละกัน มาครับ นอน speed 4x100 สับเกียร์หมาเหี้ยกูลื่น ไปก่อนนะเพื่อน เราไม่อยากสู้กับนาย พอดีว่านายมันไก่กาเกินไป เราไม่อยากสู้กับไก่กานะ เดี๋ยวคนอื่นหาว่าผม ตบผู้หญิงต่อยคนแก่ <laughs> นะครับ ผมไม่อยากทำร้ายคนเล่นไม่เปลี่ยนแม่ เนี่ยมันเป็นการทำร้ายเขานะใช่ไหม วิ่งออกไปเลยเพื่อน เดี๋ยวนายก็คงไปโดนเพื่อนเราฆ่าตายแล้วล่ะ โอ้โห สีแดงมันฆ่าเพื่อนเรานะนี้ ค่อยๆลงแบบ no damage ชัวบ นี่เป็นไง no damage ไม่มีคนมานะครับผมครับ เอาละทีนี้เราก็ซื้อแอปเปิลผสมนมตรูชเอาไว้กินหิวเลือดได้แล้ว ผมว่าผมจะซื้ออันนี้ไงตุ๊กตาบาร์บี้ เฮียกูทำเสียงแล้วเหมือนเลยเหี้ยแม่ง ตุ๊กตาบาร์บี้ เจ้าเฮ้ยกับเลื่อน แม่กระจกนี่มันสั่งหลอกตาดอกใจเยอะเหลือเกิน อะแล้วกูเลื่อนจริงๆโอเค โอเคโอเคใจเย็นๆนะครับอย่าเลื่อน มีคนอยู่ด้านบนนะรู้สึกนะแค่รู้สึกทุยรู้สึก นั่นไงสวัสดีครับนั่นจะมาชิกชมรมคนชอบ BlockMan GO มันยังไม่ตีโดนกูเลยกูฆ่ามันได้แล้วเลยวะเนี่ยโอ้ช่างมันเถอะนะกอดทองซะเปล่านะเนี่ยโอเคขอบคุณสำหรับ diamond แล้วกันนะหมายถึงมรกต นี่ สวัสดีเพื่อนเฮ้ยเมื่อกี้เห็นใครแบบๆมองเพื่อนเรา แม่นึกว่าจะมีคนมาตุยตุสผมซะอีก เดี๋ยวเราเตรียมของที่มันเตี้ยๆเอาไว้ก่อนนะเอาไว้ไปบุก เอาล่ะตอนนี้ก็เหลือแค่สีแดงที่เราต้องไปตบ ตูม ตกไหมนะอ้าวโอ้โห นึกว่ายังไม่ตกเลยอีกว่าจะหันไปยิงเท่ๆแล้วก็ทำให้เขาตกมาตายเองไงแม่ หวัดดีเพื่อนเฮ้ย มันจะตีผมตกแล้วนี่หว่าไอ้เพื่อน นี่ซื้อก่อนเลยเด็กวัยเรียนจะตีกูตกใช่ไหมกูรู้ เป็นไงเป็นไงนุ่ม เอาจังหวะนี้ติดกับตัวเองก็วิ่งเข้าฐานสิครับรออะไรอ่ะ ตูม headshot มันมีเกาะเพื่อนอย่าเพิ่งซ่ากับมัน นี่กูยิงทางออกเอาหายเอากูยิงว่าวด้วย เฮ้ยอย่าหนีเพื่อนเราไม่อยากเป็นเหมือนคลิปก่อนที่วิ่งตามหาทั้งคลิปไม่เอาคลิปอย่าเอาเพื่อนมานี้เดี๋ยวคนดูไม่ชอบ เฮ้ยมานี่มึงจะหนีเพื่ออะไรวะเนี่ย เฮ้ยตีไม่โดน เฮ้ยมึงวิ่ง4 คูณ 100สับเกียร์หมาสับตีนแตกนี่เดี๋ยวกูโชว์พลังมหาเทพเฮียเฮือกูเลื่อน อ้าวโอเค ลืมไปเมื่อกี้ซื้อพาราไกเดอร์เอ้ยไม่ใช่ดิอะไรวะ นี่แหละพาราไกเดอร์อ่ะ ซื้อเผื่อไปด้วยชูครับโอเค วัดดีอ้าวไม่ได้อยู่ในนี้หรอ ไว้ก่อนละกันเอาไว้ซื้อของ แล้วก็เอาแอปเปิลมาไว้ด้วยเผื่อมันใช้ TNT โยนอัดหน้าผมนะผมแตกนะนี่อัปเกรดดาบดีกว่า เพราะเกาะเราตันแล้วไม่ต้องอัปเกรด นะ ถ้าอัปเกรดเดี๋ยวเราจะกลายเป็นอมตะ ซื้อของมาเพื่ออะไรวะเนี่ยเพื่อนเราฆ่าไปละไหม โอเคเราอยู่ต่อเดียวหวังว่าจะไม่เล่นซ่อนแอบนะครับ ฮัลโหล ฮัลโหล my friend เพื่อนนายอยู่ไหนอ่ะ หาแบบนี้เลยนะ เฮ้ยมันไปอยู่ไหนอีกวะ เฮ้ยอันนั้นอ๋อนั่นเพื่อนเรา มันไปใหญ่ <laughs> มันจะไปแอบไหนได้วะ ฮะทุกคนว่ามันจะไปแอบไหนได้วะ เพื่อนนายไปแอบอยู่ไหนอ่ะเพื่อน โอเคเอายามาก่อน โอเค ฟองน้ำเอามาไว้ทำไม แมปนี้ไม่มีน้ำให้เคลียร์ วางเล่นๆไปก่อนแล้วกัน โอเค อ๋อไม่ใช่แม่นึกว่าโอ้โหมันอยู่ไหนวะทุกคน เดี๋ยวเราเตรียมของกันแป๊บหนึ่งฮะอยู่ไหนวะ ไหนดูซิ ก็ไม่เห็นมีใครนะเดี๋ยววาร์ปกลับมาก่อน อยู่ฐานนี้หรือเปล่าเดี๋ยวขอดูก่อนชูวาร์ป ไม่มีนะ มันจะไปแอบไหนได้วะทุกคน เฮ้ยอย่าเล่นซ่อนแอบดิเพื่อนเดี๋ยวคลิปกูยาวโด ไปแอบไหนวะ เฮ้ยไปแอบไหนวะ หาไม่เจอจริงจัง หาไม่จังจริงเจอมันไปแอบไหนวะเอางี้ดีกว่า ตัดคลิปไปตอนที่เจอ โอ้โอ้โอ้น้ำมังก็แพงต้องเปลี่ยนเป็นแก๊สกันหมดเมือง แม่จะเจอไหมวันนี้หามานานเหลือเกิน มันไปแอบอยู่ที่ไหนอีเอ้ยกูเลือดเลือดเหลือแปดเลยเฮียชิบหายละ เดี๋ยว ติดหัวเดี๋ยว มันไปแอบอยู่ไหนได้วะนี่ฮะ มึงไปแอบอยู่ไหนเพื่อนได้โปรดบอกเรามา มันจะไปแอบไหนได้วะ ดูนะทุกคนนะผมลอง หาให้มันอ้อม เฮ้ยใช่ไหมน่ะ น่ะเห็นไหมทุกคนมีบล็อกเดี๋ยวเพิ่งขอดูทางนี้ก่อน น่าจะใช่นะครับตรงนั้นน่ะเห็นไหมมีบล็อกรอขึ้นไปอ่ะน่าจะอยู่ตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นต้องเตรียมยาล่องไม่ใช่ยาล่องหนดิยากระโดดสูงก็ยาล่องหนด้วยนะเพื่อให้มันมองไม่เห็นเรา นะไม่ให้พวกเด็กซ่อนแอบไม่ วัยรุ่นเมโสสร้างบ้านอยู่เหรอจ๊ะเพื่อนเราก็อยู่ด้านล่างไม่รู้เบียวเหี้ยอะไรเลยว่ามันอยู่ตรงไหนหรือว่าเพื่อนเรารู้แต่เพื่อนเราขึ้นไปไม่ได้วะ ไม่รู้ โอเคไป วันนี้เราเจอตัวมันแล้วนะครับแล้วก็ทำการไปเตรียมยาก่อนนะครับยาละไนก้าไม่น่าใช่ จึ๊บนี่ยังจะเล่นยังไงจังหวะนี้ รื่นเหือ จึ๊บโอเค ผมว่าผมจะเอาสลามบล็อกไปด้วยเผื่อตกจากที่สูงเผื่อมันตีผมตกจะได้วางสลามบล็อกจึ๊บจึ๊บอ่ะ โอ้โหช่างมันเถอะ ก็จะใช้แผ่นสลามมาก็ได้ปะ แม่มัน drop ช้าเสียเหลือเกินเฮ้ยมีคนดูผมด้วยแฮะ ใครดูวะ ไม่รู้อ่ะ ดูไปเถอะนะ มันมีปุ่มแบบไม่ให้คนอื่นดูเนี่ยไหมครับทุกคนคือ มันขัดขวางเวลาผมเล่นเวลาผมกดตีแล้วเวลาคนแล้วเวลาแจ้งเตือนมีคนดูเวลาผมกดตรงด้านบนหน้าจอแล้วมันไปโดนตรงแจ้งเตือนแล้วมันตีไม่โดนนะครับทุกคนนะ แหมน้ำไข่มันเชิญอีกไหมมัน ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันปิดปุ่มเชิญตรงไหนอ่ะ มันรำคาญแต่ว่าผมก็อยากให้คนเชิญมาตอนนี้ผมอยากเล่นจริงๆอ่ะนะก็ อย่าเชิญมารัวเกินไปแล้วกันนะ แม่เชิญแม่งทั้งวันขนาดไม่ได้อัดคลิปยังเชิญเห็นไหมไอ้เหี้ยมันเชิญรัวชิบหายเลย กูไม่รู้จักมึงมึงเป็นใครไม่รู้มึงแอดมากูแค่รับมั่วๆเป็นฝรั่งหรือคนไทยกูก็ไม่รู้ นึกว่าจะตายซะอีกอุตส่าห์ของฟู เอาละแอปเปิลทองตอนนี้มันมองไม่เห็นผมนะครับตอนนี้ยาล่องหนอยู่13 12 11 10วิ แหมตอนนี้ มันเห็นผมนะครับจังหวะเนี้ย สตูม นี่ใส่เสาเอฟเฟกต์เองด้วยเด็กเวรนี้กูไปไหน ไม่เสียเลือดนะ มันเสียเวลาคลิป แค่นี้แหละสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้สวัสดีครับท่านผู้ชมบ๊ายบายครับผมไป